แน่นอนที่สุดนะครับผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรายังคงติดตามกันอยู่สำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและแน่นอนเมื่อกัมพูชาเปิดฉากยิงเราก่อนเราจึงตอบโต้ตามมาตรการที่อย่างชอบธรรมเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกคือวันนี้เองคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่หลายคนบอกว่าการตอบโต้กัมพูชาเนี่ยอย่างที่วันนี้คุณวาสนานานุ่วมบอก
ค่ะ ค่ะ
F16 เดี๋ยวขึ้นเพจให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะ F16 เนี่ยเข้าไปปฏิบัติการทางอากาศเนี่ยนะฮะตรงบริเวณภูมะเขือถูกไหมครับแล้วก็แนวรบเนี่ยพระวิหารแจ้งให้ทราบและวันนี้ฝากติดแฮชแท็กพร้อมกันผ่านทางโซเชียลมีเดียทำทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษมาให้แล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นกัมพูชายิงก่อนและถามว่าการถล่มครั้งนี้เราเองเนี่ยคือบางทีเราก็จะเหมือนกับว่าทำไมไม่ยิง
ค่ะ อืม
ไปเลยคุณผู้ชมฮะวันนี้ทางกองทัพยืนยันว่าเขมรเขาใช้ยุทธศาสตร์ก็คือเอามนุษย์เป็นโล่กำบังถามว่าอะไรคุณผู้ชมดูภาพต่อไปนี้ฮะหลักฐานที่เขมรใช้โล่มนุษย์เป็นจุดยิงระเบิดนี่ฮะจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆมันจะมีภาพที่จะเห็นชุมชนภาพนี้ไม่ใช่นะครับทีมงานดูลำดับด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ลำดับที่เขาใช้ยิงเพราะจะพบว่าการยิงของเขมรเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะมีหลักฐานที่พบเนี่ยฮะอย่างเงี้ยคือยิงในชุมชนถูกไหมเห็นชาวบ้านอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่ นี่ เปิดเสียงด้วยครับ ดูภาพนี้นะฮะที่ว่าหลักฐานใช้โล่มนุษย์ก็คือคุณยิงจากชุมชน
ใช่ค่ะ
เพลกลับไปใหม่นี่ฮะ การยิงจากชุมชนแน่นอนเราเองเนี่ยก็ไม่อยากให้คนสูญเสียถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือนาทีที่มีการยิงออกมาแล้วก็บันทึกภาพนี้บนถนนเลยใช่ไหมเม
ใช่ค่ะ
นี่ ขอภาพที่สำคัญหน่อยสิฮะจริงๆมันจะมีภาพที่เห็นเหมือนกับตัวอาคารแล้วก็ตั้งป้อมยิงอย่างนี้เลยนี่แล้วการยิงถล่มของเขมรเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่วันนี้น่าจะได้คำตอบว่า เราก็ไม่สามารถที่จะซัดเข้าแบบตูมตามตูมตามได้ใช่ไหมเพราะว่าประเด็นเนี่ยฮะ มันมาจากโซนซึ่งเห็นไหมฮะตั้งอยู่แถวแถวทุ่งนาใช่ไหม
ใช่พื้นที่ของชาวบ้าน
เพื่อจะยิง พื้นที่ชาวบ้านเพื่อจะยิงเข้ามาฝั่งไทยเราล่าสุดนะฮะวันนี้อย่างเพจอาร์มี่ใช่ไหมเขาโพสต์ภาพคลิปวิดีโอสุดช็อกอีกอันหนึ่งแสดงให้เห็นว่าการปะทะระหว่างทหารไทยกัมพูชาในคลิปจะเห็นว่าปืนใหญ่กัมพูชายิงถล่มใส่ไทยอยู่ในจุดใกล้เคียงเนี่ยใช่ไหมเมย์
อืม ใช่ค่ะคือเขาเนี่ยเอา ระเบิดเอาจรวดเนี่ยปืนใหญ่เนี่ยไปวางในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านเขมรในจังหวัดอุดรมีชัยและจังหวัดพระวิหารเพราะฉะนั้นถ้าไทยจะโจมตีเราบอกว่าจะโจมตีในส่วนของกำลังของทหารแต่เขาไปอยู่ในบ้านชาวบ้านไงคะ
นี่ ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเราตีเนี่ยจะลงชาวบ้าน
ใช่
เราก็มีมนุษยธรรมเนี่ยนะฮะแต่ถ้าพูดกันตามตรงเขาก็เลือกวิธีการโทษนะก็คือสกปรก
ค่ะ อืม
ก็เห็นไหมฮะบ้านคน
ใช
มัน่เอาอย่างนี้เลยฮะที่ตั้งคือหน้าบ้านคนแล้วเพื่อกะว่าให้เราสอยมันแล้วไปลงบ้านคนแล้วมันก็โจมตีเราอีก
อืม
เห็นไหมฮะ นี่ จริงๆมันจะมีของอาร์มี่เขาลงด้วยนะทีมงานดูลำดับหน่อยนะมันจะมีอีกหลายชุดนะ นี่ และนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เบื้องต้นเองเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่มีการบันทึกเอาไว้เจอหรือยัง
ค่ะ
จำนวนนะฮะที่ทางกองทัพชี้แจงและประเมินตัวเลขของฝั่งเขมรณขนาดนี้ ตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตรวมทั้งหมดเนี่ย อาเมอธิบายสิ
ค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่หน้าปราสาทตาเมือนธมนะคะกองพลของกองพลน้อยร42นะคะทหารเสียชีวิตไป1นายค่ะส่วนพื้นที่ใต้ปราสาทตาเมือนธมทหารเสียชีวิตไป3นายนะคะแล้วก็ประชาชนนะคะ4รายพระสงฆ์1รูปส่วนที่ภูมะเขือค่ะทหารเสียชีวิตจากโดรนทิ้งระเบิด14นายวันนี้นะคะ25กรกฎาคมค่ะตรงข้ามช่องบกทหารกัมพูชาเสียชีวิต1นายรวม2วันแล้วมีการเสียชีวิตทั้งหมด24รายในส่วนของกัมพูชาค่ะ
คุณผู้ชมดูนะฮะบนถนน
ใช่ค่ะ
นี่ฮะมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านยังจอดอยู่เลยเนี่ยนะฮะ นี่ ขณะเดียวกันเนี่ยมุมหนึ่งสิ่งที่ทำให้เห็นเลยก็คือปฏิบัติการของเขา เลือกที่จะอยู่ในกลุ่มของชุมชนใช่ไหม
อืม
ในแนวของชาวบ้าน ขณะที่บางจุดอันนี้ก็น่าสนใจ เห็นบอกว่าทหารกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะติดโซเชียลมากๆแล้วบ้านเราเนี่ยนะฮะที่ต้องบอกเลยว่าถ้าเห็นรถทหารหรือเห็นอะไรก็ตามคุณผู้ชมห้ามที่จะไลฟ์สดเด็ดขาดนี่ฮะ นี่
បងប្អូនអ្នកម៉ងនេះកំពុងតែជាប់ ដៃគ្នា ទៀតបងប្អូន
ผมแปลไม่เป็นหรอกนะฮะไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดเสียงเปิดไปก็แปลไม่เป็นแต่นี่แหละฮะเพราะมันจะเห็นยุทธศาสตร์
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเลียนแบบและทหารไทยเราถึงได้บอกว่าคนไทยเห็นทหารไทยที่ไหนอย่าทำอย่าเลียนแบบเขมรเขานะฮะนี่แล้วประเด็นก็คือการเปิดฉากของเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าสงสัยจะเร่งรีบเห็นบอกเครื่องแบบก็ไม่ต้องใส่เลยหรือไม่อย่างไรนี่อันนี้คือในป้อม
ค่ะ
แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย ซึ่งของเราเอง นี่
แต่ไล่ใครใครไปตะการใคร ตะการ การ
นอกจากนี้เห็นบอกว่าอย่างทางฝั่งเกาะกงก็อีกจุดหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ผู้ที่ใช้ Facebook คุณธรรมนูญเทพวงศ์โพสต์คลิปวิดีโอขณะทหารฝั่งกัมพูชากำลังขุดหลุมติดตั้งปืนกลหนักเนี่ยนะฮะบริเวณทางฝั่งเกาะกงนี่ โดยเบื้องต้นเนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้ววันนี้ ทางฝั่งของผู้นำเขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวถ้าเปิดของมุมของทหารเขมรคู่กันฮุน มาเนตได้มีการโพสต์ Facebook เนี่ยนะฮะโดยทางฝั่งฮุน มาเนตเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือนายกรัฐมนตรีกัมพูชาบอกว่าหลังจากอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียประธานอาเซียนท่านได้ต่อสายใช่ไหม
ค่ะ
พูดคุยกับคุณภูมิธรรมและก็ฮุน มาเนตเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเองเนี่ยเขากำลังอธิบายอย่างนี้สำหรับคุณมาเนตมีโพสต์ของเขาไหมฮะถ้าไม่มีช่วยขึ้นโพสต์ของ ทางด้านอันวาที่เขาต่อสายเมื่อวานนี้มาหน่อยฮะมันต้องสัมพันธ์กันนะฮะ เขามีการระบุว่าจริงๆแล้วหลังจากที่เขาได้ต่อสายคุยกับอันวาประธานอาเซียนฮุน มาเนตอ้างว่าได้ชี้แจงไปว่าวันที่ 24 กรกฎาคมในอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและประธานอาเซียนได้สนทนาโทรศัพท์กับผม เพื่อหารือเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะฮะท่านได้แสดงความกังวลต่อความขัดแย้ง
ซึ่งตรงนี้นะคะทางด้านของฮุน มาเนตนะคะก็ได้มีการอ้างตรงนี้ค่ะว่าสื่อต่างประเทศบางแห่งนะคะไม่ชัดเจนเกี่ยวกับจุดยืนของกัมพูชาต่อข้อเสนอหยุดยิงของอันวาอิบราฮิมในฐานะประธานอาเซียนซึ่งฮุน มาเนตมีการชี้แจงค่ะว่าเมื่อค่ำของ 24 กรกฎาคมคือเมื่อคืนที่ผ่านมาทางด้านอันวาอิบราฮิมได้ขอโทรศัพท์กับผมเกี่ยวกับการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งท่านแสดงความกังวลต่อความขัดแย้งและความต้องการให้มีการหยุดยิงทันทีเพื่อเปิดทางให้สองฝ่ายได้เจรจาฮุน มาเนตแจ้งกับอันวาอิบราฮิมบอกว่ากัมพูชาเห็นด้วยกับข้อเสนอหยุดยิงของท่านเพราะกัมพูชาไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มในการสู้รบครั้งนี้เบื้องต้นได้รับคำตอบจากอันวาอิบราฮิมนะคะบอกว่าได้มีการพูดคุยกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทย คือฝ่ายไทยตกลงตามข้อเสนอหยุดยิงค่ะโดยกำหนดเที่ยงคืนของ 24 กรกฎาคมเมื่อคืนนี้ที่จะหยุดยิงแต่น่าเสียใจที่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาฝ่ายไทยกลับแจ้งว่าพวกเขาเปลี่ยนจุดยืนจากที่ตกลงหยุดยิงเที่ยงคืนของเมื่อคืนนี้ไม่เห็นด้วยและขอเลื่อนเป็นวันถัดไปซึ่งนายอันวาอิบราฮิมก็รับทราบสถานการณ์นี้เป็นอย่างดีดังนั้นกุญแจสำคัญในการแก้ไขความขัดแย้งด้วยอาวุธของไทยและกัมพูชาครั้งนี้คือความตั้งใจและความจริงใจของฝ่ายไทยที่จะยอมรับการหยุดยิงซึ่งเป็นก้าวแรกสู่การหาทางออกที่ยั่งยืนระหว่างสองประเทศค่ะ
คือเขากำลังอ้างว่าเขาจะยอมหยุดยิงแต่เหมือนกับไทยเปลี่ยนท่าทีอีกแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้าเราดูก็อย่างที่เห็นแหละเพราะคุณก็เปิดฉากตั้งแต่เช้าตรู่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณบอกคุณจะหยุดยิงจนกระทั่งวันนี้เราต้องใช้ F16 อีกรอบหนึ่งขึ้นไปแถวภูมะเขือขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะ วันนี้สิ่งที่เราเองเนี่ยพยายามจะติดตามและเราทราบว่าคือเขาบอกว่าเขาจะหยุดแต่จริงๆเจ้านี้จากหลักฐาน
ใช่ค่ะ
ท่านก็คงเห็นเนี่ยนะฮะว่าการถล่มของเขาเนี่ยก็ยังคงมาอย่างต่อเนื่อง